สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sara4U อีกเช่นเคย ในวันนี้ผมมาอยู่กับโปรแกรมเปลี่ยน GPS อีกแล้วนะครับ ซึ่งก็คือโปรแกรม iMyFone AnyTo นะครับ ซึ่งเวอร์ชันก่อนเขา support iOS อย่างเดียวนะครับ ในวันนี้เขาก็ออกอัปเดตมาให้รองรับ Android แล้ว ผมจะมาทำการรีวิวให้ดูกันนะครับว่าสามารถใช้งานได้จริงไหม ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับแอป Facebook WhatsApp หรือว่า Snapchat ก็เปลี่ยนได้หมดนะครับ หรือแม้กระทั่ง Tinder PokemonGO ก็ทำได้นะครับ โหมดของเขาก็จะมีให้เลือก 2 โหมดเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็น Two Spot Mode ก็เป็นการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ Multi Spot Mode ก็ตั้งไว้หลายตำแหน่งได้นะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับการใช้เกม AR พวก PokemonGO นะครับ เขาก็จะมีข้อดีหลายอย่างนะครับว่าสามารถเลือกความเร็วได้ เซตตำแหน่งที่แน่นอน แล้วก็สามารถหยุดได้ทุกเวลานะครับ แล้วก็มีการเก็บประวัตินะครับ ตัวโปรแกรมก็ยัง support Android หลาย ๆ รุ่นนะครับ ตามนี้เลย ก็ support Gaming Mode ตั้งแต่ Android 6 ถึง Android 11 นะครับ Social Mode ก็ใช้ได้ตั้งแต่ Android 5 ถึง Android 10 ครับ ก็จะมีstep บอกนะครับว่า iOS ใช้ไง Android ใช้ไง
เดี๋ยวเราจะไปทำการดาวน์โหลดกันครับ ให้คลิกที่ฟรีดาวน์โหลดได้เลยครับ แล้วจากนั้นก็กดเปิดโปรแกรมเพื่อทำการติดตั้งนะครับ ก็กดติดตั้งได้เลยครับ
แล้วก็รอสักครู่ครับโปรแกรมก็จะทำการติดตั้ง เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนเสร็จแล้วเลยนะครับ ก็ติดตั้งใช้เวลาสักครู่เดียวนะครับกด start now ได้เลยครับ
เมื่อเราเข้ามาที่ตัวโปรแกรมนะครับ เราก็จะเริ่มทำการเชื่อมต่อโดยกดเริ่มได้เลยครับ เขาก็จะให้เลือกรุ่นโทรศัพท์นะครับ ของผมเป็น Redmi Note 9s ครับ ก็ทำการรอสักพักนะครับ จากนั้นเราก็ไปทำตามตั้งค่าที่เขาบอกนะครับ ให้เปิดโหมดนักพัฒนานะครับ ก็เข้ามากดที่เวอร์ชัน Android ของเรานะครับ ประมาณ 5 ครั้งครับ จากนั้นเราก็จะได้สิทธิ์นักพัฒนาครับ แล้วเราก็ทำตามเขานะครับ โดยไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมครับ แล้วก็ตัวเลือกโหมดนักพัฒนาครับ แล้วเราก็เปิด 3 อันนี้นะครับ แล้วก็กดยอมรับครับ โดยเราจะเปิดการแก้ไขข้อบกพร่อง USB แล้วก็ติดตั้งผ่าน USB ครับ และอันสุดท้ายก็จะเป็นแก้ไขจุดบกพร่องนะครับ แล้วก็กดถัดไปเลยครับ เขาก็จะบอกให้อนุญาตนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ แล้วก็กดยอมรับครับ จากนั้นเราก็จะเห็น device ของเรานะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยครับ จากนั้นเมื่อเข้าโปรแกรมแล้วเราก็จะมี 2 โหมดให้เลือกนะครับ ระหว่าง Gaming กับ Social Gaming ก็จะเป็น Pokemon GO นะครับ ให้เราลองเข้าดูครับ จากนั้นเขาก็จะทำการติดตั้งตัวแอป PokemonGO ลงในโทรศัพท์ของเรานะครับ ให้เราทำการรอสักครู่ครับ แล้วเขาจะเด้งหน้า PokemonGO ให้ติดตั้งผ่าน USB แล้วก็กดติดตั้งนะครับ จากนั้นแอปก็จะทำการติดตั้งนะครับ เราก็รอสักครู่ครับ จากนั้นก็จะเข้าตัวเกมนะครับ เราก็ให้เลือกวันเกิดของเราได้เลย แล้วก็ล็อกอินให้เสร็จสรรพนะครับ แล้วก็เข้าเล่นได้เลยครับ เมื่อเราล็อกอินเสร็จแล้วเราก็จะเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เขาก็จะมีโหมดให้เลือก 3 โหมดนะครับ Two Spot Mode ก็คือโหมดการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งครับ ส่วนที่ 2 คือ Multi Spot Mode ก็คือการเคลื่อนที่แบบหลายจุดนะครับ ส่วนสุดท้าย Teleport Mode ก็คือการย้ายตำแหน่งของเรานั่นเองครับ และอันสุดท้ายก็จะเป็นประวัติ แล้วก็แลนด์มาร์คที่เรา mark ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเคลื่อนที่แบบ 2 จุดดูนะครับ ให้เรากดเลือกโหมดนะครับ แล้วก็ mark ตำแหน่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ mark ตำแหน่งเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี time ให้เลือกนะครับ time คือจำนวนรอบนะครับ เราก็ใส่ 1 รอบนะครับ ส่วนถ้าเราใส่ 2 รอบจะเป็นการเลือกว่าไปกลับหรือว่าวนเป็นลูปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเป็น 1 ครั้งก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น speed นะครับ ให้เราเลือกได้ระหว่างเดินกับปั่นจักรยานนะครับกำหนดเป็นความเร็วเมตรต่อวิหรือว่ากิโลเมตรต่อวิก็ได้นะครับ โดยเริ่มจาก 3.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปจนถึง 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ เดี๋ยวเราจะลองแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือการจำลองแบบสมจริงนะครับ โดยจะไม่มีเวลาบอกนะครับ เดี๋ยวเราลองเคลื่อนที่แบบนี้ไปดูนะครับว่าจะไปได้จริงไหมเขาก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เราลองหยุดแล้วเพิ่มความเร็วดูก็ได้นะครับ หรือว่าลองจับโปเกมอนดูก็ได้ครับ เนี่ยครับเขาก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถพอสหรือว่าหยุดได้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนความเร็วเราต้องกด stop นะครับ เขาก็จะหยุดที่ตำแหน่งล่าสุดที่เรามาร์กไว้ ส่วน ถ้าเราจะปรับความเร็วเราก็ปรับได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราลองแบบ Multi Spot Mode นะครับ แล้วก็เคลื่อนที่จากจุด1แล้วไปเลือกจุด2จุด3อะไรเงี้ยก็ได้ครับ ถ้าเราไม่เอาเราก็กดลบครับ เดี๋ยวเราลองปรับความเร็วดูกันครับ แล้วก็โหมด Realistic นะครับ ก็คือสมจริงครับ เราลองเคลื่อนที่ดูครับ ก็เคลื่อนที่ได้นะครับ ตัวเกมก็เคลื่อนที่จาก 1 ไป 2 ได้ครับ ก็จับโปเกมอนได้นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ ถ้าเราอยากจับโปเกมอนเราก็กด stop ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะวนเป็นลูปให้ดูนะครับ Return คือไปกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะลองวนเป็นลูปดูครับ ลูปคือการวนใหม่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับ ส่วน Return คือการไปถึงแล้วกลับนะครับ ลูปก็คือเริ่มต้นใหม่จากจุดที่เรากำหนดไว้แต่แรกนะครับ ส่วนถ้า Return จะไปถึงแล้วก็วนกลับมาตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบให้ดูอีกรอบนะครับ ถ้า Return จะไปแล้วกลับนะครับ มายังตำแหน่งเดิม Realistic Mode ก็จะเป็นโหมดแบบสมจริงครับ ก็เวลาจะไม่แน่นอนนะครับ ส่วนถ้าไม่ได้ติ๊กเขาก็จะมีเวลาที่แน่นอนนะครับ แต่เป็นการเคลื่อนที่แบบเป๊ะๆก็จะไม่สมจริงเท่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ teleport ไปยังอีกที่หนึ่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง move แบบ teleport ดูนะครับ เขาก็จะมีคำเตือนมานะครับว่าควร teleport ไปยังตำแหน่งที่ใกล้นะครับ เราก็ลองดูครับ เราก็จะเห็นว่าตัวโปเกมอนได้ย้ายมาตำแหน่งที่เรา teleport เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ดูประวัติได้นะครับว่าเรามาตำแหน่งไหนบ้าง อันนี้ก็จะบอกนะครับว่าตัว device ของเราชื่ออะไร แล้วก็เลิกเชื่อมต่อก็กดตรงนี้ได้นะครับ ส่วนการกดปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการรีเซ็ตตำแหน่งที่อยู่ของเรานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่จำลองนะครับ ที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ต่อไปเราจะเปลี่ยนการจำลองเป็นแบบโซเชียลกันดูนะครับ โซเชียลก็จะใช้ได้กับพวกแอปแผนที่หรือว่าแอปเดทนะครับ เช่น Tinder อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งอาจจะใช้กับแอปเราชนะได้นะครับ เขาก็จะมีให้ติดตั้ง AnyTo Assistant นะครับ แล้วก็ติดตั้งได้เลยครับ เขาก็จะให้ไปที่การตั้งค่านะครับ ก็ให้ทำตามเขาได้เลยครับ ไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็โหมดนักพัฒนาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่เลือกแอปจำลองตำแหน่งนะครับ ก็เป็น AnyTo Assistant นะครับ จากนั้นเราก็เข้าแอปแผนที่ได้เลยครับ เดี๋ยวเราก็จะลอง move ตำแหน่งดูนะครับ ตำแหน่งก็ได้เปลี่ยนแล้วนะครับ อยู่ที่แถวถนนเอกชัยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ move ไปตำแหน่งอื่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราลอง move ดูครับ ระยะเขาก็จะบอกระยะทางนะครับ ก็เห็นว่าเคลื่อนที่ได้สำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราลองข้ามประเทศกันดูนะครับ ก็เขาก็จะบอกระยะทางนะครับ เป็น 9,864 กิโลเมตร ก็ลอง move ดูครับ ก็จะเห็นนะครับว่า GPS เราก็ได้มาข้ามประเทศเป็นอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราลองเคลื่อนที่ดูดีกว่าครับ เขาจะใช้เป็นเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ปรับความเร็วได้ตามต้องการเลยครับ เหมือนในเกมโปเกมอนได้เลยครับ ก็จะเห็นนะครับว่าใน GPS หรือว่า Google Map เราก็ขยับตามนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ในวันนี้ผมต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชื่นชอบโปรแกรมก็สามารถโหลดมาทดลองใช้กันได้นะครับ มันฟรีประมาณ 2 ครั้งครับ หากใครที่ต้องการใช้เป็นประจำก็ให้ซื้อได้นะครับ ก็ใต้คลิปอาจจะมีส่วนลดอยู่ก็ติดตามกันได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ ในวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ